คนที่เดินทางมาก็มาขอพรนะครับ ขอพรนะครับ อยู่ที่วัดป่าปากโดมนะครับ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่เดินทางมาทุกคนต้องมาตรงนี้นะครับ มาไหว้พระขอพรนะครับกับพญาเต่านะครับ บางคนก็เดินทางมาก็ใช้ธูปเสี่ยงทายบ้าง ใช้ แป้งมาทาอยู่ที่ตัวเต่าบ้างนะครับ เต่า แต่วันนี้เรามาแบบ คนน้อยนะครับ ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับ มาส่องที่เลขเต่าเลยนะครับ พญาเต่านะครับ สังเกตนะครับ พญาเต่าอยู่ติด น้ำนะครับ แต่ละสายตานะครับ สายตาไม่เหมือนกันนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมย้ำนะครับ ถ้าเห็นตัวไหนก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ทางผมเองก็เป็นแค่แนวทางนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ พามาดูนะครับ เต่าสีทองเลยนะครับ เต่าทองนะครับ พญาเต่า ก็มีคนก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเต่านะครับ เผื่อท่านใดจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ท่านใดโชคดีนะครับ ก็สามารถทำบุญได้นะครับ ทำที่ไหนก็ได้นะครับ บุญ เดี๋ยวไปส่องเต่ากัน วันนี้เรามาขอนะครับ ขอโชคนะครับ กับ พญาเต่านะครับ พญาเต่าก็เดี๋ยวจะให้แฟนช่องนะครับ มาช่วยกันดูนะครับ มาช่วยกันดูว่า เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ ที่ผมเคยได้เช็คทราบข่าวมานะครับ ตอนแรกก็เป็นเต่าธรรมดานะครับ ธรรมดาทีนี้พอนานวันเข้านะครับ ก็มีคน มาลูบมาถูแล้วเอาแป้งมาทานะครับ บางคนก็ใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับแต่ผมย้ำนะครับ ส่วนมากคนที่มานี่จะได้โชคกันเกือบทุกคนนะครับ จะได้โชค ผมมาครั้งที่แล้วก็คุณยายก็เห็นนะครับ เห็นแล้วก็เข้าตรงๆนะครับ เข้าตรงๆ อันนี้จะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับนะครับ บังคับทุกท่านนะครับ พญาเต่านะครับ พญาเต่าอยู่ที่วัดป่าปากโดมแห่งนี้จะมีเต่าอยู่2ตัวนะครับ มาปกติเขาก็จะมาถูนะครับ มาถูใช้แป้งมาถูบ้าง แล้วก็มาส่องนะครับ วันนี้ เราก็ถือโอกาสพาแฟนช่องมา ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจ เดี๋ยวเรา มา ถูพญาเต่ากันนะครับ ว่าวันนี้พญาเต่าจะให้แม่นเหมือนงวดที่แล้วไหม แต่ผมย้ำนะครับ แฟนช่องนะครับ เห็นตัวไหนนะครับ ก็ ให้นำไปลุ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นหรือผมบอกว่าตัวไหนตัวนั้นมันจะออกนะครับ แต่ว่าส่วนมากคนที่มาส่วนมากจะดูด้วยตัวเองนะครับ จะไม่ค่อยเชื่อคนอื่น บางคนก็ฟังจากคนอื่น บางคนก็มาถูกับตัวเอง บางคนก็ดูผ่านกล้องมือถือนะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะครับ เดินทางมาพญาเต่าจะให้3ตัวกลับไปนะครับ กับท่านนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิเจ้าที่เจ้าวัดวาอารามนะครับ ที่สิงสถิตณที่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่อยู่ในแม่น้ำหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ก็อย่าได้ทักอย่าได้ทวงลูกหลานนะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมา ก็หวังว่าจะได้โชคกลับไปฝากแฟนช่องนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถูกันนะครับ มาถูส่วนมากเขาก็จะมาถูกันแบบนี้นะครับ บางคนก็มีแป้ง บางคนก็ไม่มีแป้ง บางคนก็นำโทรศัพท์มาทานะครับ อันนี้เป็นบริเวณหัวนะครับ ของพญาเต่านะครับ พญาเต่า เต่าทองเลยนะครับ ในนี้มีเอาเต่าทองมาวางไว้นี่เต่าทองนะครับ เป็นเต่าทองเลยแต่ตัวนี้ ไม่มีตัวเลขนะครับ มีตัวเลข เดี๋ยวจะบอกว่าผมเห็นอะไรก็เห็นเป็นตัวเลขหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาถูกันนะครับ ถู เผื่อท่านจะให้โชคนะครับ เห็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปช่วยกันดูนะครับ สาธุ เอานะครับ สาธุนะครับ สาธุ เห็นตัวไหนก็ขอให้ลูกหลานเห็นชัดๆนะครับ3ตัว6ตัวรางวัลที่1ไปเลยนะครับ สาธุ เอาดูช่วยกันดูนะครับ ช่วยกันดู ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ โอ้เลขชัดนะครับ เลขหลายตัวมากเลย โอ้ย นี่ครับนี่3 3 6 3 5 6 5นะครับ นี่65เลยนี่ ผมไม่ได้เมคตัวเลขนะ659นี่ ชัดจริงๆนะครับ นี่3 6 5 3 6 5 3 6 5นะครับ365เลย เอา365เลย3658นี่ นี่เลข8ก็ชัดนี่มีอยู่4ตัวนี่ชัดจริงๆ ชัดจริงๆนะครับ ชัดจริงๆ โอ้ท่านคงจะให้แล้วนะครับ เพราะมันชัดอะไรขนาดนี้นะครับ ชัดมาก นี่นะครับนี่3นะครับนี่3 5 365นะครับนี่ชัดแจ๋วเลยนะครับ365นี่เลข6ชัดเลยนะครับนี่6ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับคนที่มาดูจุดนี้ส่วนมากจะถูกกันเยอะนะครับถูกกันเยอะ จะใช้วิธีส่องเอานะครับเอาส่องเอาเลยนะครับท่านใดที่ไม่มีโอกาสมาก็ดูผ่านช่องเราก็ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับว่าตัวเลขนะครับอาจจะเห็นนอกเหนือจากผมนะครับผมไม่ได้บอกว่า365มันจะออกนะครับ365มันจะออกแต่ว่าตัวเลขมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์ออกทุกตัวนะครับเราเป็นแค่แนวทางนะครับไม่ว่าการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นธูปเสี่ยงทายไม่ว่าจะเป็นการส่องตัวเลขนะครับบางคนบอกว่าส่องส่อง ส่องแต่ว่าสายตาไม่เหมือนกันนะครับนี่365นะครับชัดเลยนะครับ36นี่5ชัด3ชัดนี่6นี่6มี6มี8 3658 3658 4ตัวครับ3658นะครับนี่เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆ เห็นจริงๆนะครับ ดูเลยนะครับดูเลยนะครับนี่ สาธุพญาเต่าทองเราเอาทองมาประกบปุ๊บทองก็จะกลายเป็นเต่านะครับทองเต่า ทองพญาเต่าทองนะครับเป็นสีทองอร่ามเลยนะครับ สาธุ ลูกหลานมาเดินทางมาไกลวันนี้ก็ขอให้3ตัวเด้อ365นะครับ365แต่มันดูเป็นไล่หลายตัวนะครับนี่43ก็ได้นี่ มี365มี43 43ก็ได้3658ก็ได้นะครับ โอ้ บางคนจะบอกว่าดูทำไมดูไปหลายตัวแท้นะครับดูนะครับผมก็ดูผมก็เห็นเป็นอย่างนี้ผมก็บอกไปอย่างนี้นะครับ เห็นอย่างนี้เห็นแบบนี้ก็บอกเป็นอย่างนี้ พญาเต่าทองนะครับอยู่ที่วัดป่าปากโดมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นตรงเผื่อจะเจออีกตัวอื่นนะครับแต่นี่365นะครับมุมนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกมุมอื่นนะครับว่าจะเป็นตัวไหน เป็นเต่าตัวผู้กับตัวเมียนะครับไม่เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะตัวนี้ทำไมมีสันแบบนี้นะครับ โอ้นะครับตัวนั้นเห็น365นะครับตัวนั้นเห็น365เราลองมาดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้จะเห็นเป็นตัวไหนนะครับตัวเลขนะครับ พญาเต่านะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเต่าทองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องตรงนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นคนละตัวกันนะครับ เห็นตัวไหนก็ลองดูนะครับลองนำไปลุ้นดูนะครับ ฮึบ ถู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  อันนี้คนถูกเยอะนะครับผมบอกผมไม่ได้โกหกนะครับคนถูกเยอะนะครับอยู่กับพญาเต่านะครับพอใกล้วันนะคนจะมาถูเยอะวันนี้ผมพามาถูเร็วหน่อยนะครับถูเร็วหน่อยเห็นตัวไหนก็นำไปลุ้นเลยนะครับนำไปลุ้นเลย จินตนาการนะครับมันเกิดจากจินตนาการนะครับ ผมจะตี คล้องก่อนครับ ตีคล้องให้เลขออกก่อน ออกแล้วครับออกแล้ว เห็นตรงไหนนะครับแต่ว่า5มันก็ชัดอยู่นะครับ5445เดี๋ยวต้องลุ้นหน่อยนะครับ5445 43ลองนำไปลุ้นดูนะครับลองนำไปลุ้นดูนะครับมันมีหลายตัวนะครับนี่ เลข5ก็ชัดนะครับเลข5ชัดเลข4ชัด ลองนำไปลุ้นดูนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวไหน นะครับตัวเลขที่ได้นะครับตัวเลขที่ได้ก็ ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นดูนะครับ เผื่อท่านใดจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับเฟซวัดป่าปากโดมนะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมานะครับ ก็ถือว่าพาทุกท่านมา เที่ยวนะครับมาเที่ยวมาชมภาพบรรยากาศนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาทุกท่านนะครับดลบันดาล ให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆท่านนะครับหากลูกหลานเดินทางมาทำอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับเจ้าที่เจ้าทางจะได้ทักอย่าได้ท้วงนะครับ สาธุคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแฟนช่องทุกท่านนะครับปกปักรักษาให้ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆนะครับสาธุสาธุสาธุ